ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Melon Playground นะหรือชื่อหนึ่งก็คือเกมทรมานแตงโมอ่ะ <laughs> คือแบบคือมึงต้องเป็นคนยังไงวะมึงถึงเข้ามาทรมานแตงโมเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยเลือกแมปเหรอ เฮ้ยมีน้ำด้วยว่ะ อุ้ย ต้องเลือกแบบน้ำแล้วอย่างเงี้ย เฮ้ยมี4ตัวเลยเหรอ จัดมาที่แตงโมตัวแรกเนี่ย นั่นนะ อันนี้คืออะไรอะสอนวิธีการวางเหรอ เดี๋ยวเราซูมก่อน <laughs> มันเป็นซูมออกมาไกลยังวะ ค่อยๆซูมค่อยๆซูม <laughs> มันซูมยากซูมเย็นจังวะเนี่ย เอ้ยเห็นหน้าเห็นตาแตงโมแล้ว <laughs> คือจับมันจับได้อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยขาเป็นไรไหมเนี่ยเหวี่ยงนิดเดียวเองนะ อันนี้คือสอนอะไรเนี่ย สอนใช้ของว่างั้นเถอะ
งี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่
เฮ้ย ค้อนมันแรงปะเนี่ย คือแตงโมสามารถพกมีดได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยว
Oh my God!
ไอ้เหี้ย กูแค่จะเอาให้มึงจับเอง เฮ้ยหมอแตงโมได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่สามารถแบบกู้ชีพแตงโมขึ้นมาได้ปะ แบบอะไรที่สามารถกู้ชีพแตงโมได้ เฮ้ยเป็นเนตรเหรอ มันเนตรจะเอาอยู่ไหมเนี่ย ช่างมัน ปิดแผลไว้ก่อน เอาแล้วเอาออกมาดูวะ แล้วมึงไปติดอะไรตรงนั้นวะ
Yeah, boy.
นี่ค่อยๆเอาติด ออกมา มึงออกมาดูวะ
A few moments later.
ไม่ต้องห่วงแตงโมเลือดมึงหยุดไหลแล้ว เฮ้ย แต่มันยังไม่ฟื้นเลยอะ หรือว่าแบบมันตายไปแล้ววะน่ะ คือไงคือแบบ คือมีวิธีรักษาวะ กูแค่จะลองมีดเองเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ SPLINT แปลว่าอะไรวะ อ๋อนี่คือเฟือกกับเฟือกดัดกระดูกอะไรอย่างงี้ป่ะ มันเอาไม่อยู่หรอก คือมึงโดนมีดบาดไปขนาดนั้นแล้วมึงจะใส่เฟือกทำไมวะ อันสุดท้ายนี่ คืออะไรคือน่าเป็นเครื่องวัดชีพจรอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าใช่นะไหนลองดูดิ แล้วมันใช้ยังไงวะเนี่ย ไหน เฮ้ย หัวใจไม่เต้นแล้วเอ้าแตงโม ไอ้เหี้ยเอ้ย จากไปอย่างสงบแล้วแตงโม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยา healing เหรอ จัดมาดิยา healing อ่ะ กูจะชุบชีวิตแตงโมตอนนี้แหละ ไหนคือมันใช้ไงอ่ะ แป๊บนึงนะยกขึ้นมาก่อน ปึ๊บ ปักฟึบ เฮ้ย นี่ แล้วมึงอย่า เฮ้ย มึงหยุดเอายาไปได้ไหมเนี่ย เอ้า อยู่ดีก็ฟื้น มึงฟื้นได้ไงเนี่ยไหนวัดชีพจรดิ อึ๊บ นอนนิ่งๆดิมึงอะ มึงฟื้นได้ไงเนี่ยฮะ ยามันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ ไหนมึงลองแทงเพื่อนดิ เกี่ยวเออ
มึงทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
วัดชีพจรวัดชีพจร เฮ้ยมันยังไม่ตาย แอปเปิลมันถึกแล้วเนี่ย มันยังไม่ตายเหรอมันมึง เอานี่ไปก่อนมันเน็ตเอาไปห้ามเลือดก่อน
ตายห่าไอ้เหี้ยกูเลยหมดไฟควยห้อยไอ้
นี่ปิดไว้ เลือดมึงหยุดไหลแล้ว เอ้า แล้วมึงไปแทงเขาซ้ำทำไมวะ เฮ้ยมึงแค้นอะไรเขาขนาดนั้นเนี่ย เอ้า อย่าบอกนะว่ามึงเสียเลือดอะฉีดไปเข็มดิ นี่กลับมาเป็นเหมือนเดิมก่อนมึงอย่าเพิ่งทะลุตัว ฉีดอื้อ กูปวดหัวกับแตงโมอ่ะ อันนี้คืออะไรไม่เหมือนกระทะแม่มดเลยนะ เฮ้ยกระทะแช่แข็งเหรอ มึงอย่าบอกมึงโดนทุบทีเดียวมึงไปอีกแล้วเนี่ยมึง อะไรเนี่ยมึง HP 1มั้ยเนี่ย ฮะ พัมคินนี่ฟักทองป่ะ เปลี่ยนตัวก่อนไม่ไหวแตงโมมัน HP 1เฮ้ยเกาะวะ ไหนใส่เกาะดิ มึงหลุดไปจาก Star Wars ป่ะเนี่ย ก็หวังว่าใส่ขนาดนี้มึงคงไม่โดนอะไรตายง่ายๆแล้วนะ นี่แล้วก็ลากเพื่อนมึงออกมาตัวนึง
สวัสดีครับ
ไหนมีอะไรให้เล่นอีกปะ นี่แหละ ข้าวโพดชุดเดทเนี่ย ไหนไหนรองเท้าด้วย มีหนวดด้วยเหรอเดี๋ยวก่อนหนวดไปที่หลังก่อน นี่เอาหนวดออกมา เฮ้ย อึ๊บ ใส่ไปดิเอ้า อึ๊บ นี่แหละ ชุดเกราะคุณภาพเนี่ย อ๋อนี่คือวิธีใช้ปืน แล้วปืนกูจะยิงเขาตายไหมน่ะ <laughs> เล่นน้ำหน่อยเปล่า ฮะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะ มึงช่วยมีความรู้สึกหน่อยเฮ้ย ดูถูกปืนฉีดน้ำกูมากไปแล้วนะ เดี๋ยวนะ มึงจะบอกมึงโดนปืนฉีดน้ำปลา อัดน้ำตายแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย HP 1จริงๆมั้ยเนี่ย ไหนตายจริงเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใจ ตัวเอง
ไปเกิดไปชาติหน้าแบบมึงอะ เดี๋ยวมันใช้ไงวะเดี๋ยวต้องปาใส่วะนะ เอาละครับแตงโมย่างมาแล้ว แตงโมย่าง3 ลูก 100โอ้โห ต่อไปก่อนต่อไปก่อนต่อไปก่อนลงน้ำไปลงน้ำไปมึงอะ เฮ้ยผิวเกรียมขนาดนี้แล้วคือเราสามารถคืนชีพมันได้ป่าวะเนี่ย ไหนต้องลองเลย ยาเขียวนี่ยาอะไรวะเนี่ย ยิ้มสักทีแล้วกัน เดี๋ยวนะ คือมึงจะเอาอภินิหารไปไหนวะเนี่ย
A few moments later.
ยากันไฟจริงเปล่าวะ ไหนลองหน่อยดิ เดี๋ยว มึงขยับมานี่ก่อนยางตกน้ำหมดแล้ว นี่ปักจึ๊บ กูเป็นคนเชื่อคนยากไปดิ ไหนวะ โมโลท็อปอยู่ไหน นี่ออกมา ปลา <laughs> เฮ้ยแข็งแกร่งขึ้นนะเนี่ย โดบยาไป2-3 ตัวเนี่ย ไหนขอลองอีกทีดิกูเป็นคนเชื่อคนยากขอลองอีกสัก2-3 ขวดดิ นี่ออกมาฟึบ ขวดหนึ่งฟึบ นี่ ไหน คือมึงกันไฟแต่มึงไม่กันขวดเหรอวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไวรัสอะไรเนี่ยโคโรนาปะไหนลองฉีดดิ มึงไวรัสจริงเหรอเนี่ยหนักขนาดนี้เลย นะมึงตายยังเนี่ย วัดหน่อยดิ ปึ๊บ ไอ้เครื่องนี้ก็ใช้ยาก ใช้เย็นจริงๆเอ้ย ยังหัวใจยังเขียวปืออยู่ยังโอเคอยู่สินะ นักดับเพลิงเจอกับดักหมีจะรอดปะวะนะค่อยๆหย่อนดิ เฮ้ยมันยังสบายดีอยู่ใช่ไหม เออยังอยู่อ่ะ เฮ้ยหรือว่ากับดักหมี damage เป็นเบาวะ เบาจริงวะต้องลองอีกสักสองอัน เชื่อดิมันถึกอยู่แล้วใส่เกราะมาขนาดนี้ ยังอยู่ใช่ป่ะ สบายดีอยู่นะ กูปวดหัวมึงจริงๆเลยเนี่ย